คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ช่วงนี้เองเราคงจะเห็นนะครับว่าสถานการณ์ในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่นะครับเป็นประเด็นหลักที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับเราเห็นสถานการณ์รุนแรงนะครับมาตั้งแต่ช่วงเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับในกรณีของเนโต้กับรัสเซียนะครับที่สงครามไปปะทุกันที่ยูเครนนะครับในขณะที่รอบๆบ้านเราในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็เราเห็นการแทรกแซงของมหาอำนาจค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในกรณีของเมียนมานะครับที่ยังไม่เกิดความสงบนะครับแล้วก็ยังมีการปะทะกันความรุนแรงมาจากทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารแล้วก็ฝ่าย National Unity Government นะครับหรือถ้ามองไกลออกไปนะครับตั้งแต่คาบสมุทรเกาหลีนะครับช่องแคบไต้หวันรวมจนถึง ในบริเวณที่เป็นทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าจุดวาบไฟนะครับหรือว่าฮอตสปอตทางด้านความขัดแย้งในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันดูเหมือนกับจะเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับดังนั้นเพื่อที่จะเท่าทันนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ความขัดแย้งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมเองวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอนะครับเนื่องจากผมนะครับปิติศรีแสงนามแล้วก็ท่านอาจารย์จักรีชัยพินิจนะครับจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยช่วงนี้เราออกหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่า Amidst the Geopolitical Conflicts หรือว่าสมรภูมิพลิกอำนาจโลกนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเผยแพร่โดยสำนักพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดตัวอยู่ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับอยู่ที่ โซนของสำนักพิมพ์มติชนนะครับก็ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไป ลองดูได้นะครับในช่วงงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติจะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับผมเองก็จะไปพบกับ ท่านผู้อ่านด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตนะครับเพื่อเป็นการพูดคุยกันก็ขออนุญาตนำเอาช่วงของภาพรวมนะครับคำนำของหนังสือเล่มนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับขออนุญาตเริ่มต้นเลยนะครับภูมิรัฐศาสตร์หรือว่า geopolitics คือหนึ่งในคำสำคัญที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเกือบจะทุกครั้งที่มีบทสนทนาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นมิติการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจการเงินการค้าการลงทุนหรือแม้แต่เรื่องของสังคมและวัฒนธรรม แล้วก็นับตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มต้นขึ้นได้ปรากฏสัญญาณที่บ่งชี้ให้เห็นว่าระเบียบโลกที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลานานกำลังมีความเปลี่ยนแปลงจากโลกในอดีตที่ดูเหมือนจะมีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่เป็นมหาอำนาจเชิงเดี่ยวหรือว่า unipolarity วางตำแหน่งตนเองเสมือนผู้จัดระเบียบโลกในแทบจะทุกมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่เพียงผู้เดียวหรือที่เราเรียกว่าเฮจิมอนจนกระทั่งสถานการณ์โลกในปัจจุบันบริบทเชิงโครงสร้างกำลังส่อแสดงให้เห็นว่า สหรัฐอเมริกากำลังถูกท้าทายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเฉพาะจากมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างจีน ที่ต้องการสร้างกฎกติกาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในรูปแบบใหม่ ซึ่งอ้างแนวคิดพหุภาคีนิยม หรือว่า multilateralism ผ่านวาทกรรมการสร้างประชาคมของมวลมนุษย์ที่มีอนาคตร่วมกัน หากแต่ในสภาพความเป็นจริง นักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งเชื่อว่าจีนไม่ใช่พันธมิตรที่เท่าเทียมกับประเทศกำลังพัฒนาและประเทศพัฒนาน้อยที่สุดที่มีอยู่ทั่วโลก หากแต่จีนเป็นประเทศที่มีพลังอำนาจทางเศรษฐกิจที่ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นพลวัตทางการเมืองที่ดำเนินไปณปัจจุบัน และฉากทัศน์ที่กำลังจะคลี่ขยายไปในอนาคต อาจเกิดเป็นโลกหลายขั้วที่ไม่มีความสมดุลหรือ imbalance multipolarity ด้วยปรากฏผู้เล่นลำดับที่สาม ซึ่งจีนพยายามสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรนี้ ให้กลายเป็นกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่หรือ emerging economies นั่นก็คือกลุ่มประเทศโลกมุสลิม โดยเฉพาะประเทศจากทวีปแอฟริกา การร่วมมือของสองผู้เล่นหลักนี้ก็เพื่อสร้างอำนาจต่อรองและถ่วงดุลกับสหรัฐอเมริกา นี่คือภาวะคุกคามต่อมหาอำนาจเชิงเดี่ยวอย่างสหรัฐ เพราะนั้นเรากำลังมองภาพให้กว้างกว่าแค่ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับ ปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอล ปรากฏการณ์ของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ดำเนินอยู่นั้นทำให้โลกเข้าสู่สถานะสามก๊กแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สหรัฐอเมริกาเปรียบเสมือนโจโฉที่ต้องการฉุดรั้งรักษาอำนาจของตน ที่อาจจะสร้างขึ้นมาโดยอาศัยความไม่ชอบธรรมในบางโอกาส โดยไม่ยอมให้ใครคิดจะมาท้าทาย ขณะที่จีนกับโลกมุสลิมและประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ก็กำลังพยายามสร้างพันธมิตรซุนกวนเล่าปี่ ที่ต้องการถ่วงดุลอำนาจไม่ให้โลกตกอยู่ในสถานะมหาอำนาจเชิงเดี่ยวอีกต่อไป หนังสือ Amidst the Geopolitical Conflicts หรือภูมิ ท่ามกลางอาการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ สมรภูมิพลิกอำนาจโลก หนังสือ Amidst the Geopolitical Conflicts สมรภูมิพลิกอำนาจโลก ถูกเขียนขึ้นด้วยความตั้งใจที่จะมอบองค์ความรู้ทางวิชาการ ซึ่งเกิดจากการศึกษาวิจัย การสอนหนังสือและการบรรยายทางวิชาการหลากหลายโอกาสของผู้เขียน ตลอดช่วงเวลากว่าสองทศวรรษที่ผ่านมา เพื่อปูพื้นฐานองค์ความรู้ด้านภูมิรัฐศาสตร์ และภูมิเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็คือ geopolitics แล้วก็ geoeconomics ผ่านมุมมองเปรียบเทียบกับวรรณกรรมคลาสสิกสามก๊ก แต่เป็นสามก๊กแห่งมหาอำนาจโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจะนำเสนอผ่านเนื้อหาหลักสามส่วนนะครับ หนังสือเล่มนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับ เป็นการนำเสนอกรอบวิธีคิด ด้วยการนำทฤษฎีทางภูมิรัฐศาสตร์ คุณลักษณะของตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง มาประกอบสร้างเป็นกรอบวิธีคิดที่สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย ตลอดจนเป็นการสร้างฉากทัศน์แห่งสามก๊กของมหาอำนาจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นกรอบวิเคราะห์ให้เห็นกลุ่มตัวอย่างและประเด็นของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่หนังสือเล่มนี้ได้ออกแบบไว้ ส่วนที่สองเป็นการฉายภาพให้ผู้อ่านหน้าใหม่นะครับจริงๆเราสดตั้งใจว่าหนังสือเล่มนี้จะเหมือนกับเป็นคู่มือการอ่านหนังสือพิมพ์คู่มือการติดตามสถานการณ์โลกนะครับเป็นการฉายภาพให้ผู้อ่านหน้าใหม่ที่เริ่มต้นสนใจการต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือมิติของภูมิรัฐศาสตร์ได้ใช้เป็นข้อมูลเริ่มต้นเพื่อเข้าใจถึงจุดปะทุที่มีความสุ่มเสี่ยงสูงหรือว่า hotspot ในประเด็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์จากแปดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั่วโลกอันได้แก่หนึ่ง นาโต้ที่ต่อสู้กับรัสเซียนะครับหรือว่าเราใช้คำว่าสงครามเย็นที่ไม่สิ้นสุดสองตะวันออกกลางนะครับทางแยกของแผนที่โลกซึ่งเราก็เล่าเรื่องของปาเลสไตน์อิสราเอลไว้ในส่วนนี้ด้วยนะครับสามแอฟริกาการลัทวีปที่ถูกมองข้ามสี่เอเชียใต้ดินแดนแห่งตัวแปรของภูมิรัฐศาสตร์ห้าคาบสมุทรเกาหลีภูมิรัฐศาสตร์เก่าในบริบทใหม่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับเป็นบทความพิเศษนะครับโดยคุณเสกสรรอนันทศิริเกียรติซึ่งก็เป็นนักวิชาการนะครับอยู่ที่ ศูนย์ศึกษาการต่างประเทศนะครับของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ บทที่หกนะครับช่องแคบไต้หวันการช่วงชิงพื้นที่ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาบทที่เจ็ดนะครับทะเลจีนใต้เขตอิทธิพลของจีนกับประเด็นพิพาทของอาเซียนแล้วก็ส่วนที่แปดนะครับโซเมียนะครับจากดินแดนแห่งเทือกเขาสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการเมืองในเมียนมา ส่วนในในส่วนที่สามของหนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ว่าท่ามกลางความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ณปัจจุบันไทยต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรเครื่องมือสำคัญที่นำเสนอได้แก่การสร้างภาพอนาคตทางยุทธศาสตร์เพื่อมองไปในอนาคตถึงความปั่นป่วนไร้เสถียรภาพในกรอบ หก ดี นะครับซึ่งประกอบไปด้วย สาม ดี ทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ Destabilization ความไม่มีเสถียรภาพ Digital Divided นะครับก็คือความแตกต่างในโลกดิจิทัลนะครับแล้วก็แน่นอนเราพูดถึงกันเยอะในเรื่องของ Digital Disrupt นะครับก็คือการกระชากเปลี่ยนทางด้านดิจิทัลนะครับ D ตัวที่สามทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็คือ Degradation of Environment นะครับ ปัจจุบันเราพูดถึงเรื่องของสภาวะโลกร้อนนะครับ global boiling โลกเดือดนะครับ climate crisis นะครับวิกฤตทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศแล้วก็ สิ่งเหล่านี้นะครับจะกลายเป็นพื้นที่ทางภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ๆนะครับแล้วก็นั่นคือ สาม ดี ตัวแรกนะครับ destabilization digital divided แล้วก็ degradation of environment แล้วก็ สาม ดี ทางภูมิเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ สาม ดี ทางภูมิเศรษฐศาสตร์ก็ deglobalization การเสื่อมถอยของภาวะโลกาภิวัตน์นะครับ decoupling หรือว่า de-risking นะครับการแตกตัวของห่วงโซ่อุปทานนะครับการลดการพึ่งพากันของห่วงโซ่อุปทานแล้วก็ de-dollarization การลดการพึ่งพาการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะครับและเมื่อเข้าใจภาพรวมของระบบโลกในอนาคตตามกรอบวิเคราะห์สามก๊กแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเราก็จะนำ ท่านผู้อ่านนะครับไปสู่การเปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบสหรัฐดุจโจโฉ ผู้นำตลอดกาลที่ยอมทรยศแม้แต่ตนเองแต่ไม่ยอมให้ใครทรยศต่อตน ในขณะที่จีนร่วมกับโลกมุสลิมและประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่เปรียบเสมือนพันธมิตรซุนกวนเล่าปี่แห่งศตวรรษที่สิบเอ็ด ขั้วอำนาจเหล่านี้ต่างผลัดกันพ่ายแพ้ผลัดกันชนะในหลากหลายสมรภูมิทั้งมิติภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์และหากย้อนกลับไปพินิจตอนท้ายของ พงศาวดารสามก๊กตัวละครอย่างซูมาอี้ขุนพลนักวางยุทธศาสตร์ที่เก่งกาจกลับกลายเป็นผู้ช่วงชิงผลประโยชน์ท่ามกลางสมรภูมิความขัดแย้งของทั้งสามก๊กได้สำเร็จเช่นเดียวกับส่วนท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับที่จะเสนอถึงแนวทางการดำเนินนโยบายการวางกลยุทธ์ของไทยเพื่อให้สามารถที่จะประคองตัวอยู่ได้ท่ามกลางความขัดแย้งของสามก๊กแห่งศตวรรษที่สิบเอ็ดไทยจะสามารถกลายเป็นซูมาอี้ผู้กุมชัยชนะในตอนท้ายได้หรือไม่ต้องคอยติดตามนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับก็เป็นหนังสือเล่มใหม่นะครับที่ผมกับท่านอาจารย์จักรีชัยพินิจนะครับร่วมกันเขียนขึ้นมาชื่อว่า Amidst the Geopolitical Conflicts นะครับสมรภูมิพลิกอำนาจโลกนะครับก็เผยแพร่โดยสำนักพิมพ์มติชนนะครับคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะไปติดตามก็ไปหาดูได้นะครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่กำลังจัดอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับโดยผมแล้วก็ท่านอาจารย์จักรีชัยพินิจเนี่ยก็จะไปที่บูธของสำนักพิมพ์มติชนด้วยนะครับเพื่อไปแจกลายเซ็นในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับช่วงบ่ายๆเราไปเจอกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับเราไว้พบกันครับสวัสดีครับ